สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ PHOOMMII นักดนตรีแห่งเกม Iruna Online Thailand ครับ ก็วันนี้จะพามาตีกับมอนที่ drop แว่นแดงนะครับ เป็นไอเทม อุ้ยติดสำเนียงอีกแล้ว ไอเทมใหม่นะครับ ก็ผมตีได้ครับตัวนี้สบายมาก วันนี้มากับทีมนะครับ ไม่ใช่เล่นๆ มากับจอมขมังเวทแล้วก็นินจาเนี่ย มาเดี๋ยวตีกันเถอะ นี่ครับ ก็ที่ผมใช้ buff นี้แทนเพลงความร้อนๆนะครับ เนื่องจากว่าเพลงความร้อนๆเนี่ย เราเน้นตีไวเนาะกับตีแรง แต่ว่าเพลงแห่งความคิดถึงเน้นออกแต่คีครับ critical อย่างเดียวเลย และเพิ่มความแรงให้ critical ด้วย ซึ่งตรงนี้ผมว่าแพ้เวทนะ ดูจากที่มันใช้ ก็ตัวนี้แหละครับที่จะ drop แว่นแดงครับ เป็นแว่นตาคล้ายๆกับ Green Glass ครับ แต่ว่าจะออกเป็นสีแดงครับ ออฟก็เกี่ยวกับพวก critical แต่ไม่รู้ว่าออฟที่แท้จริงมันคืออะไร เพราะผมก็ยังไม่มี ก็เลยจะมา drop ส่วนข้อมูลของ map นี้นะครับ แล้วก็วิธีการมาของ map นี้หรือลูกเล่นของ map นี้นะครับ ให้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Channel Skinlet Caster Story นะครับ เป็น Channel ของอะไรดี จะบอกว่าอะไรดีอะเป็นของเพื่อนร่วมงานก็ได้ครับ เฮ้ย ได้แล้ว เลสกาส วันนี้ดวงดีจุง เดี๋ยวใส่ให้ดู แกว่าได้ตัน เฮ้ย อันนี้ใส่กาชาอยู่มองไม่เห็น อันนี้ใส่นี่ นี่ครับ อันนี้สีแดง เห็นปะ ไปกดเพิ่มเสียงอีกเสียง ออฟมันก็ อ้าว นี่ไง นี่ไง เป็นอาวุธโจมตีธาตุดิน เหรอ อ๋อ อาวุธโจมตีธาตุดินบวก 2% ATK เพิ่มขึ้น 20% ของคี MATK เพิ่มขึ้น 40% ของ AGI ว้าว เหมาะกับนักดนตรีอย่างยิ่ง เพราะผมจะอัพแต่ critical แล้วตอนเนี้ย เนาะ เอานี้เนาะ เดี๋ยวผมจะหาอันนี้แบบรูมาใส่ ยัดอะไรดีอะ หินเพิ่มคีอะ ชอบ อันนี้แหละ ก็นี่แหละครับ เป็นตัว drop แว่นแดงหรือ Red Glass นั่นเอง ต้องพูดสำเนียงฝรั่งไหม Red Glasses <laughs> ไม่เอา ไม่เอาสำเนียงนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ทักผมตลอดหรือ ไม่ว่าจะทางช่องทางไหนก็ตาม แต่ <laughs> ผมขอร้องอย่างหนึ่งนะ เวลาจะแอดหรือเชิญผมตี้อย่างเงี้ย บอกผมด้วยว่าเพราะอะไรอะไรยังไง คือบางทีผมรับตี้หรือรับแอดไปอย่างเงี้ยแบบไม่รู้สาเหตุ จะมาแบบเป็นขอเวลกับขอของมากกว่าเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมพูดไม่ออกอะ แต่ผมก็ไม่อยากด่าด้วย ก็เลยขอตัดปัญหาหรือป้องกันปัญหาอันนี้ที่จะเกิดขึ้น ด้วยการ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ ก็จะแอดผมมีอะไรก็ส่งข้อความหรือบอกของผมไว้นะครับ แล้วก็ค่อยแอด ผมจะกลับมารับแอดอีกทีนึง ถ้าแอดมาเฉยๆเนี่ยผมไม่รู้นะ ไม่รู้ใครเป็นใครผมก็ไม่รับ บางทีก็ลบแอด ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา drop ต่อละ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ เพียงแค่นี้ มีอะไรเพิ่มเติมก็ เมนใต้คลิปได้ครับ ก็ หมดแล้วมั้ง <laughs> ไม่ได้เตรียมสคริปต์มาเพราะไม่มีอยู่แล้ว คิดสดพูดสด <laughs> มีคนอิจฉา ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ หลังจากที่ยอดติดตามมี 250 คนแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ